เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ หก สิงหาคม วันนี้เรามาเริ่มกันที่รายงานเรื่องของมาเนลอูกาเต้กันก่อนนะครับจากอัปเดตของดาวิดออนสตีนนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงของ The Atlantic สื่ออังกฤษที่ได้ออกมารายงานในช่วงดึกที่ผ่านมาว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลดลำดับความสนใจในตัวของมาเนลอูกาเต้กองกลางตัวรับวัยยี่สิบสามปีของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงลงมาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับหลังจากที่ทีมดังของฝรั่งเศสนั้นก็ยังยืนกรานว่าจะไม่ลดค่าตัวของนักเตะลงมาในระดับที่แมนยูไนเต็ดได้เสนอไปก็คือ ห้าสิบ ล้านยูโรหรือแม้กระทั่งข่าวลือก่อนหน้าที่ว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นการปล่อยยืมตัวและก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดก็ตามครับด้วยกับราคาที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงตั้งเอาไว้นะตอนนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าจะเป็น หกสิบ ล้านยูโรตามที่ราคาที่ซื้อมาจาก Sporting Lisbon เมื่อปีก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะเป็น เจ็ดสิบ ล้านยูโรที่มีการเล่นข่าวว่าพวกเขานั้นต้องการกำไรจากดีลนี้อีกสัก สิบ ล้านยูโรจากราคาที่ซื้อมาเดี๋ยวหลังจากนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะไปโฟกัสยังเป้าหมายอื่นๆแทนแล้วซึ่งสโมสรก็ได้ list choice รองลงมาไว้เผื่อเลือกอีกหลายคนเลยครับและกับรายงานเรื่องของมาเนลอูกาเต้นี้นะครับถึงแม้ว่าในตอนแรกหลังจากที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้คว้าตัวเจ้าเนเบสกองกลางอนาคตไกลของเบนฟิก้าเข้ามาร่วมทีมแล้วด้วยราคา หกสิบ ล้านยูโรและก็บวกออปชั่นอีก สิบ ล้านยูโรในตอนแรกนั้นหลายสื่อก็มั่นใจนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมีโอกาสมากขึ้นที่จะปิดดีลอูกาเต้มาร่วมทีมได้สำเร็จแต่ก็กลายเป็นว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ได้ตัวแทนของนักเตะไปแล้วนั้นกลับไม่ยอมจะปล่อยออกมาง่ายๆครับแถมก็ยังเรียกร้องค่าตัวที่สูงเกินไปซึ่งภายหลังที่ดาวิดออนสตีนรายงานความคืบหน้าว่าแมนยูไนเต็ดยอมลดความสนใจจากดีลนี้ลงไปมันก็ไปสอดคล้องกับแหล่งข่าวก่อนหน้าของโรมาโน่นะครับที่มีการบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการติดต่อกับตัวแทนของกองกลางไว้หลายคนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นมาตินซูบิเมนดี้ของเรอัลโซเซดัดที่มีค่าฉีกสัญญาที่ หกสิบ ล้านยูโรด้วยที่อาจจะลดลงมาได้อีกนะครับหากว่าเป็นการเจรจาต่อรองมาจ่ายค่าตัวแบบปกติอาเดียนราบิโอที่เป็นนักเตะฟรีเอเย่นในตอนนี้แต่ก็อาจจะต้องแลกกับการจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงมากขึ้นโจอีเฟียมันของ พี เอส วี ไอ โฮเฟนที่ตอนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติฮอลแลนด์แล้วและก็มีค่าตัวเริ่มต้นที่ สี่สิบ ล้านยูโรครับและอีกรายครับก็เป็นซานเดอร์แบเก้ของเบิร์นลีย์ที่เคยมีข่าวลือกับเราตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งซึ่งแต่ละคนนะครับก็อายุราวๆ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีจะมีก็แต่ราบิโอที่อายุ ยี่สิบเก้า ปีณตอนนี้ครับนอกจากที่ว่ามาแล้วนะครับก็ยังมีอีกรายงานจากทางเบนจาคอบอีกหนึ่งนักข่าวชื่อดังด้านตลาดซื้อขายได้ออกมาเผยว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังกลับไปให้ความสนใจในตัวเจ้าโกเมสด้านกลางอนาคตไกลของทีมหมาป่าวูฟแฮมตันที่ตอนนี้ติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่และก็เป็นตัวหลักในช่วงโคปาอเมริกาที่ผ่านมาด้วยแต่ค่าตัวก็แอบแพงเอาเรื่องไม่น้อยครับที่ หกสิบ ล้านยูโรส่วนอีกรายนะครับก็เป็นอังเดรแดนกลางจากฟลูมิเนนเซ่ทีมดังในลีกบราซิลที่มีค่าตัวประเมินเริ่มต้นที่ สามสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งกับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเอายังไงต่อกับเรื่องตำแหน่งแดนกลางที่มีปัญหาอย่างชัดเจนมาตลอดช่วงปรีซีซั่นส่วนการเดินหนีจากดีลของมาเนลอูกาเต้จะเป็นแค่การบีบให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงยอมลดราคาลงมาหรือเปล่าหรือว่าจะเปลี่ยนไปยังเป้าหมายอื่นจริงๆเลยครับก็ต้องติดตามกันดู เราไปกันที่รายงานความคืบหน้าเรื่องของมัทไทส์เดลิกและก็นูแซมัสราอุยสองนักเตะจากบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับกับรายงานของฟลาบิโอโรมาโนซึ่งจากอัปเดตนั้นทางโรมาโนก็ยังค่อนข้างมั่นใจว่าทั้งสองดีลไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ครับเพราะการเจรจาระหว่างทั้งบาเยิร์นมิวนิกและก็แมนยูไนเต็ดมันมีการตกลงกันไปได้หลายข้อสรุปแล้วจะติดแค่เรื่องตัวเลขค่าตัวที่อาจจะติดปัญหาเล็กน้อยซึ่งเขาก็อยากจะให้แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดนั้นอดทนรออีกหน่อยครับแต่ก็อยากจะให้มั่นใจได้ว่าทั้งมาไทส์เดลิกและก็นูแซมัสราอุยจะกลายเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนส่วนจะตอนไหนนั้นมันก็ยังไม่แน่ชัดครับว่าการย้ายทีมของทั้งคู่จะเสร็จสิ้นในสัปดาห์นี้หรือเปล่าเนื่องจากว่ามันก็ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยการขายนักเตะฝั่งขาออกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนั่นเอง อัปเดตต่อมาของฟลาบิโอโรมาโนนะครับมากันที่เรื่องของคาเซมิโร่กองกลางตัวเก๋าชาวบราซิลกันบ้างที่ในตอนแรกเหมือนจะได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรโดยเฉพาะทีมจากฝั่งซาอุดิอาระเบียอย่างไรก็ตามครับทางฟลาบิโอโรมาโนก็ยืนยันว่าไม่มีความสนใจในตัวคาเซมิโร่อย่างเป็นรูปธรรมจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียแต่อย่างใดครับและก็มีโอกาสสูงมากที่นักเตะจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในซีซั่นนี้ด้วย เรามากันที่รายงานของสื่อใหญ่ของอังกฤษอย่าง Sky Sports กันบ้างนะครับกับดีลการย้ายทีมของสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่กำลังมีข่าวลือร่วมกับฟูลแลมซึ่งจากรายงานล่าสุดนะครับมีการระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ฟูลแลมนั้นยังคงมีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องถึงดีลของสกอตต์แม็กโทมิเน่ด้วยนะตอนนี้ครับทางทีมเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนั้นต้องการให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลดค่าตัวลงมาจากที่เรียกร้องไว้ในหลัก สามสิบ ล้านปอนด์ลงมาอยู่ในตัวเลขหลัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อให้การย้ายทีมนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยที่ทางฟูลแลมเองนั้นก็มีแอบมองเป้าหมายอื่นไว้เช่นกันหากว่าการเจรจาในดีลของสกอตต์แม็กโทมิเน่เกินกำลังของพวกเขาครับและฟูลแลมเองก็ไม่อยากจะเสียเวลาต่อรองเพราะพวกเขาก็ต้องการจะสร้างขุมกำลังของทีมให้แล้วเสร็จสิ้นก่อนซีซั่นใหม่จะเริ่มขึ้นอีกประมาณสองสัปดาห์ข้างหน้าด้วยครับ รายงานต่อมาของ Sky Sports นะครับไปกันที่นักเตะฝั่งขาออกของทีมอีกรายที่ก็ยังคงคาราคาซังเช่นกันกับดีลการย้ายทีมของอารอนวานบิซากาไปยังเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งจากความคืบหน้าล่าสุดนะครับมีการระบุว่าทีมขุนค้อนเวสต์แฮมกำลังผลักดันการคว้าตัวอารอนวานบิซากากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้แล้วเสร็จครับโดยตอนนี้ข้อเสนอที่ทีมขุนค้อนยื่นมารอบล่าสุดนั้นขยับเข้าใกล้ตัวเลขที่แมนยูไนเต็ดต้องการมากขึ้นเรื่อยๆแล้วส่วนเรื่องเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวของนักเตะก็จะไม่มีปัญหาใดๆทุกอย่างคุยลงตัวหมดแล้วครับเหลือแค่เรื่องค่าตัวเท่านั้น รายงานต่อมาครับมากันที่เรื่องของอองโตนีมาซิยานกันบ้างหลังจากเจ้าตัวหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราไปก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะได้สโมสรใหม่สักทีอย่างไรก็ตามนะครับเหมือนตอนนี้อองโตนีมาซิยานมีโอกาสจะได้ต้นสังกัดใหม่เลยครับหลังสโมสรอาตาลันตาทีมดังในอิตาลีได้ shortlist เจ้าตัวเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวเลือกการเสริมแดนหน้าให้กับทีมตลาดนักเตะรอบนี้แล้วเพราะว่าจานลูก้าสกามาก้ากองหน้าตัวเก่งได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่หัวเข่าในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมากับปาม่าเมื่อสัปดาห์ก่อนครับซึ่งจากคาดการณ์นั้นต้องพักนานถึงแปดเดือนด้วยกันและนั่นอาจจะหมายความว่าสกามาก้าอาจจะปิดซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กับอาตาลันตาไปโดยปริยายเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางอาตาลันตาเองก็ยังมีกองหน้าที่อยู่ใน list ของพวกเขาอีกประมาณ สองถึงสาม รายที่ไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อก็คงต้องมาตามลุ้นกันต่อนะครับว่าเจ้าหมาของเรานั้นจะได้งานใหม่เลยหรือเปล่าครับ เรามาปิดท้ายกันที่รายงานเรื่องของเลนี่โยโรกองหลังดาวรุ่งตัวใหม่ของทีมกันนะครับโดยหลังจากที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บในเกมกับอาร์เซนอลในศึกปรีซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งผลการสแกนตรวจสอบนั้นถึงกับกระดูกฝ่าเท้าแตกครับโดยที่สโมสรก็ได้ประกาศไปก่อนหน้าแล้วว่าการบาดเจ็บรอบนี้ของเลนี่โยโรนั้นจะใช้เวลาพักประมาณสามเดือนด้วยกันและเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ยืนยันอีกรอบว่าเลนี่โยโรเข้ารับการผ่าตัดไปเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บอย่างเต็มตัวซึ่งกับอาการบาดเจ็บรอบนี้ก็ได้มีการคาดการณ์คร่าวๆนะครับว่าเจ้าตัวจะพลาดลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมอย่างเป็นทางการอย่างน้อยตอนนี้ถึงสิบเกมด้วยกันครับหรือก็คือกลับมาลงสนามให้กับทีมได้อีกทีก็ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนโดยที่ทุกอย่างนั้นอาจจะไวกว่านี้หรือว่าช้ากว่ากำหนดก็ขึ้นอยู่กับว่านักเตะจะมีพัฒนาการดีมากแค่ไหนครับทั้งนี้จากแถลงการของสโมสรเกี่ยวกับเลนี่โยโรนะครับก็มีการระบุว่า เลนี่โยโรผ่านพ้นการผ่าตัดเท้าได้ด้วยดีในวันนี้ตอนนี้เขาเริ่มต้นฟื้นฟูร่างกายแล้วและเราต่างก็เฝ้ารอการกลับคืนสู่สนามของเขาโดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสามเดือนด้วยกัน ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ